ผมได้ยินเสียงคนเรียกผมนะครับเฮ้ยแม่นางตะเคียนนี่ว่ามาได้ไงอะ ใช่แม่นางตะเคียนเปล่าแม่นางมีอะไรหรือเปล่า ทุกคนครับ
ให้ลงเหรอ
แม่นางตะเคียนเนี่ยเรียกให้ผมเนี่ยลงไปหานะครับ เนี่ยเดินใต้ห้างเราอย่างเดียวพี่ไม่ยอมคุยอะไรกับเราเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้ทุกคนครับผมเนี่ยก็ได้กลับเข้ามาอยู่ในป่ากับพี่วิชัยนะครับผม
สวัสดีครับผมชายลมณ์ดีครับทุกคน
นี่เลย ก็วันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาพี่วิชัยเนี่ยไปนั่งห้างกันนะครับที่ผมเนี่ยเคยเจอสิ่งลี้ลับนะครับก็ห้างนี้เนี่ยผมไม่ได้มานานมากๆนะพี่ ก็ผมมาก็ตอนนี้ฝนใกล้ตกแล้วนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าฝนนะครับพี่ฝนเนี่ยอาจจะตกบ่อยเลยนะครับ นะก็ เดี๋ยวเราจะรีบไปเดินที่ห้างเลยดีกว่าไปถึงปุ๊บเดี๋ยวผมจะก่อไฟนะครับเพราะว่าอาจจะทำกับข้าวกิน นะครับผม นะต้องดูนะถ้าฝนตกอาจจะไม่ทันนะพี่เพราะว่า
ใช่
เราลืมเอาไฟชีตมาด้วย
ถูกต้อง
ใช่ทุกคน นะครับก็โอเคทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยดีกว่านะครับก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมขอคุณ1ไลค์1แชร์นะครับมีตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมพร้อมยังพี่
ไป
ไปทุกคน นี่เลยนะครับพี่ๆระหว่างทางนะเรามาเจอกับ องุ่นป่านะครับ นี่นะผมเคยเจอใน TikTok นะครับพี่ว่ากินได้ มันกินได้นะแต่ว่ามันคันนะพี่
อะไรเนี่ย
เนี่ยองุ่นป่าพี่ รสชาติมันจะเปรี้ยวผมเคยลองกินแล้วแต่ว่ามันจะคัน
คันคอเหรอ
ใช่เราต้องยำนะเห็นเขาบอกกันนะ
เนี่ยเหรอ
ใช่พี่
เฮ้ย
มันจะคันคอแต่รสชาติเปรี้ยวมากถ้ายำอร่อยพี่เขาบอกกัน
มันมีน้ำด้วยนะ
มันเป็นน้ำเปรี้ยวๆอ่ะ
แล้วมันจะคันมือป่ะ
ไม่คันมือพี่แต่ถ้าเรากินอาจจะคัน
หอมนะ
ไม่ใช่พี่ลองลิ้นแตะดู
คัน
มันไม่ได้คันขนาดนั้นพี่
คันแบบไหน
แล้วบางคนกินก็คันแต่ว่าผมกินอะคัน
อ๋อ
องุ่นป่า
เห็นโบราณเขาบอกว่าถ้ากินคันนะแสดงว่าเป็นคนขี้โกหก
เหรอ
ใช่ถ้าไม่คันนะเป็นคนที่ไม่ชอบโกหก
พี่ลองกินดูดิ
พี่ว่าไม่คันนะพี่ชิมดูเมื่อกี้เนี่ย
รสชาติมันเปรี้ยวเปรี้ยวมากพี่ วันนั้นมันเพียบเลยพี่เอ้ยยังกับองุ่นป่า
อืม
มันเป็นองุ่นอะเขาเรียกว่าองุ่นป่านะ
กินได้ให้เขากินใช่ไหม
กินได้ครับ
แต่ก็อย่าว่าเลยของในป่าเนี่ยบางทีกินได้บางทีก็กินไม่ได้นะ
แต่ว่าเราต้องรู้นะว่ากินได้หรือกินไม่ได้
ไอ้เป็นเสียงอะไรวะมึงรีบขึ้นห้างดีกว่ามั้งกูว่า
ไปเรารีบเดินห้างไปดีกว่าห้างอยู่ด้านหน้านู่นนะครับพี่ ไปก็ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ
น่าจะเป็นครั้งนี้หรือเปล่า
ห้างนี้เลยพี่ ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้ว
วันนี้ก็ได้เจอกับห้าง
โอ้ยนี่พี่รู้ไหมนี่คือรูอะไร
ห้างครับทุกคนนะ จริงดิ
รูจิ้งหรีด
อย่าเอามือไปแย่
ทำไม
เพราะว่าอาจจะมีงูอาจจะมีตะขาบไง
ไม่ผมรู้อยู่ถ้าเป็นจิ้งหรีดอะถ้ารูเปิดอะแปลว่า
โดนกินไปแล้ว
แต่นี่รูปิดอะไม่เป็นไร
แล้วมัน ตะขาบเข้าไปได้เหรอ
เข้าไปได้ดิ
หรอ แล้วมันมีจิ้งหรีด
พี่ไม่รู้ว่าจะนั่งได้หรือเปล่านะ
โอ้ยห้างมันเจ้าเลยวะ
ไม่รู้ว่าจะนั่งกันสองคนได้หรือเปล่า แต่ว่าแข็งแรงนะบันได
แต่นางกุล่าหายไปหลายวันแล้วนะพี่
ไม่เจอหน้านางเลยไปไหนแล้วพี่
ลืมมาอัปเดตให้พี่ FC ฟัง เหมือนนางกลับเข้าไปในเมืองแต่นางเคยบอกว่านางเข้าไปในเมืองเพื่อจะเอาอะไรมาให้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เถื่อนะ ใช่ป่ะ
แต่ไม่รู้ว่าเอาอะไรมาให้
ผมจะปีนขึ้นไปด้วยนะ
อ๋อ
ให้ผมขึ้นไปคนเดียวป่ะว่าขึ้นได้ป่ะ ดูไม้เนี่ยก็ผุพังหมดละ
อืม เฮ้ยนั่งได้
โอ้นั่งแข็งแรงพี่โทรศัพท์มา อึ๊บ โอ้ย ถือว่ายังแข็งแรงอยู่
เอาดี
แข็งแรงพี่มา
จุดไฟกันเปล่า ได้ยุงวะ
ขึ้นมาได้ป่ะ มีแชร์โอ้ก่อ อึ๊บขึ้นมา
ขึ้นได้เหรอ เอาดีๆ
ขึ้นมาได้ดิ
ตกนี้อักเลือกนะ ถ้าตกนี้ตาเลือกนะพี่บอก
ตาเลือกดิ
ไว้ก่อน
เหมือนจะมีคนมาก่อไฟไว้ด้วยพี่
เอาแก้ เอาดีๆนะ
พี่กลัวเหรอ
กลัวดิ
ไม่ส่งนะเนี่ย
ไม่ค่อยเชื่อใจฝีมือ
อ่ะ เป็นห้างใครไม่รู้นะแต่ก็ผมเคยมานั่งหลายรอบละ
เอ้า
ตาเลือก
เฮ้ย เสียงใครเดินวะ
อ่ะถือก่อน
มันได้ยินเสียงอะไรปะ
ไม่ได้ยินอะไรเลยพี่เอ้ย ไปแช็คผมอยู่ไหนมันมี
มีใช่ไหมสโมกเกเดอร์ป่ะ
อยู่ไหน
ไม่แบบนี้
วันเลยอยู่มาทุ นี่นะก็
ห้างนี้ใช่ไหมที่พวกมาชอบเจอสมิงกันอ่ะ
ใช่ห้างนี้แหละพี่บางทีก็เจอแบบ
มันลงมากินน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะ
สมิงแปลงกายมาเดินใต้ห้างเราอ่ะ
ว่ามันลงมากินน้ำอ่ะ
ผมก็ว่างั้นแหละพี่เอ้ย
แต่หาแต่ใช้ไม่เจอว่ะ
นี่ไง
อ๋อ เออ
พี่มียางรัดเปล่า
อืมจะมีนะ
ดูก่อนยางรัดผมล้วงหายไปแล้วทีแรกผมเอามาอยู่
โอเคเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรา มานั่งแล้วก็ดูว่ามันมีอะไรที่ปกติหรือเปล่านะวันนี้หรือว่ามีอะไรจะมา
มาก่อไฟกันไหม
หลอกหลอนเราอีกหรือเปล่า แต่ว่าสิ่งนี้เราก็เชื่อใจไม่ได้นะ
ใช่พี่ เดี๋ยวเรามาก่อไฟกันเลยเพื่อที่จะไล่ยุงไล่สัตว์ป่านะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆตอนนี้เราก็เริ่มก่อไฟติดละทีแรกเนี่ยเรากะว่า ไม่ติดแน่ๆเลยฝนก็เริ่มมาแล้วพี่เนาะ
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงอะไรไหม
ไม่รู้อ่ะ
ผมได้ยินเสียงตัวอะไรร้องไม่รู้นะดังมากเลย
ดังมาจากฝั่งนู้นใช่ป่ะ
ใช่พี่ เสียงน่ากลัวมากเลยนะครับ
นี่ก็ ขอถือกล้องให้น้องเบ้ด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าน้องเบ้เอาไว้ก่อไฟนะครับ
แล้วก็
นะทุกคน
ต้องก่อไฟแรงๆพี่เพราะว่าโอ้โหยุงนี่คือแบบสุดยอด
คือ นั่งห้างเนี่ยจริงๆต้องมีเพื่อนนะครับเวลาทำอะไรจะได้สะดวกนะครับทุกคนนะ นี่เลยนะครับ
ไม่สามารถนั่งคนเดียวได้นะ
ใช่
นั่งอะนั่งได้แต่ว่า จะทำอะไรลำบาก
จริงถ้าตกลงไปนี่คือตาเลือกนะ
เนี่ย คือตาเหลือกพี่ ก็เอาง่ายๆพี่ฟืนอาหารง่ายๆเลย ถ้าเราไม่มีนะครับก็ นี่ดึง เนี่ย
ดึง
ดึงเนี่ย
ง่ายสุด
ง่ายๆใช่เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันสามารถทำเป็นเชื้อเพลิงง่ายมาก
ง่ายสุดเลยใช่ไหม ดึงไปดึงมาหมดห้าง
ดึงไปดึงมาหมดห้างนะพี่นะไม่ใช่นะ เราเอาแค่จำเป็นนะเพราะว่าไม้มันชื้นแต่ว่าตรงห้างเนี่ย แข็งแรงนะครับ
ดึงไปดึงมานี่ไม้หมดนั่นเบรกนะ
ยุงแบบขนาดผมก่อไฟยุงยังมากัดผมอะ
เพราะว่าเนื้ออร่อยป่ะ
เนื้อหวาน
ไอ้เบสพี่ว่า ยุงมันหายไปแล้วนะได้จุดไฟอ่ะ
เนี่ย เราจุดไฟนะมันดีอย่างนะพี่เพราะว่า ไล่ยุงไล่สัตว์ป่าได้
อืม
โอ้โหสบายเลยครับพี่น้อง มาเดี๋ยวเราก็จะมานั่งพักผ่อนก่อนนะครับ
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอยู่นะครับพี่ ไม่รู้ว่าเสียงอะไร ดังมารอบๆบริเวณแถวนี้ ก่อไฟติดละอุ่นใจละ ฝั่งนู้นก็จะมีลำธารด้วยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราต้องระวังมากๆสิ่งลี้ลับเยอะมาก นะครับ โอเคทุกคน พี่ชายก็ผูกเปลเรียบร้อยนะครับ
ใช่ บรรยากาศดีนะ
สบายเลยพี่ชายกลัวตกใช่ไหมน่ะ
ตัวตกเพราะตัวหนักไง อ่า
สบายเลยนะครับพี่ โอเคครับทุกคน มา เดี๋ยวมานั่งพักผ่อนกันเลยดีกว่านะครับ
ยุงไล่แมลง
พี่ชาย ได้ยินเสียงอะไรไหมพี่
ไม่รู้ว่าดังมาจากฝั่งนู้น
มันเหมือนมีคนมาเรียกผมอะ
ใช่
ผมได้ยินจริงๆนะทุกคน
น่าเสียงมันดังมาจากฝั่งนู้นอะเบะ ปรับไปหน้า
ใช่มันดังมาจากฝั่งนู้นอะ ฝั่งป่านู้นใช่ไหม
ใช่ คุณได้ยินใช่ปะ
อืม
ผมก็ได้ยินเหมือนกันนะทุกคนนะ
นี่ก่อไฟไว้เรียบร้อยนะครับ
เราเนี่ยต้องระวังตัวนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้น่ะช่วงเย็นแล้วนะครับ
ช่วงนี้นี่ผมไม่ได้ตัดผมเลยนะเพราะว่า ผมของผมเนี่ยยาวมากๆเลยทุกคน
อืม
ก็เลยต้องใส่หมวกนะครับ
ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ แต่มันมีเสียงน้ำผสมด้วยอ่ะมันก็เลย ไม่สามารถคาดคะเนได้นะ
เดี๋ยวผมกับพี่ชายเนี่ยจะนั่งดูเงียบๆนะครับเรามาฟังดูนะว่า
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้
เสียงเมื่อกี้เนี่ยใครมาเรียกผม
เบ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะเอาไงดีวะ
เราต้องดูสถานการณ์ก่อนว่ามันคืออะไร
อืม
พี่ชาย ตอนนี้ผมเจอใครไม่รู้นะครับ
ไม่รู้
นู้นนะพี่
พี่ก็ได้ยินเสียงอะไรมา
นี่ไง ผมได้ยินเสียงคนเรียกผมนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยแม่นางตะเคียนนี่ว่ะ
ใช่ด้วย
มาได้ไงอ่ะ
ไอ้เด็ก อย่าไปเชื่อนะ
เป็นแม่นางตะเคียนจริงๆด้วยพี่
เตือนมาแล้วนะ
ผมจำได้
แต่ บอกแล้วไงห้างนี้เนี่ยมันอาถรรพ์
มาทีไรเจอดีตลอดนะครับ
เราจะเชื่อหมดก็ไม่ได้นะ เดินมาแล้ว
เดินมาแล้วพี่เอ้ย
ส่งคล้ายๆแม่นางตะเคียนเลยอ่ะ สวัสดีครับเฮ้ยเบะมีครับ เสียงครับ
ใช่แม่นางตะเคียนเปล่า แม่นางตะเคียน เออใช่ป่ะพี่
นางเยี่ยนลองลงดู
มีอะไรหรือเปล่าครับนาง แม่นางมีอะไรหรือเปล่า
แม่นางพูดอะไรวะ ให้ลงเหรอ
ทุกคนครับ แม่นางตะเคียนเนี่ยเรียกให้ผมเนี่ยลงไปหานะครับ
แม่นางมาแล้วเบ้
แม่นาง ผมเองนะจำผมได้เปล่า
ไอ้เบส เราจะเชื่อได้ป่าวะ
มีอะไรหรือเปล่าแม่นาง
เขาไม่พูดเลยอะเบส
นิ่งเลย
เขาไม่พูดด้วยนะ
เออ
เบสหนีไปไหน
ไม่ได้หนี
อย่าหนีกูนะ
ผมดูเนี่ย แม่นางมีอะไรหรือเปล่า
ทำไมไม่พูดเลยอ่ะ
จำผมได้ไหมครับแม่นาง
ลง
เรียกผมทำไมอ่ะ
ลงไปเบสลงไป คือว่าห้างนี้เชื่อไม่ได้ว่ะ เป็นห้างที่เจออะไรแบบหลายอย่าง
ผมก็ไม่กล้าลงด้วยพี่ นางไม่ยอมพูดคุยกับผมอะไรเลยอะ นางไปนู่นแล้วนะ
อ่ะแม่นางเดินไปไหนวะนั่นน่ะ สงสัยเบสหรือให้หนึ่งกักป่ะ แม่นางยืนนิ่งเลยค่ะ แม่นางสวัสดีครับใช่แม่นางไหมครับผม ไอ้เบสเดินมาอย่างนี้เหมือนไม่ใช่แม่นางเลยนะ
ตอนนี้เนี่ยแม่นางตะเคียนเดินใต้ห้างเรานะครับ
เดินวนหลายรอบแล้วอ่ะ
ถามอะไรก็ไม่ตอบเลยนะ เนี่ย
ทุกคนเห็นไหม เหมือนนางจะขึ้นมานะ ดูดิ
เดินใต้ห้างเราอย่างเดียวพี่ไม่ยอมคุยอะไรกับเราเลย แม่นาง มีอะไรไหมครับ ว่า เราอยู่เนี่ยพี่
เบสไฟดับแล้วเหรอ
พี่ชายตอนนี้ผมรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีแล้วอะ
หรือว่ามันจะเป็นสมิงวะ
เขายืนมองผมอย่างเดียวแล้วก็กวักมือเรียกนะพี่
อืม ยืนนิ่งเลยอ่ะ ไอ้นี่มัน6 โมงเย็นป่ะ ยืนนิ่งเลยอ่ะ อันนี้ก็6 โมงเย็นเป๊ะเลยนะทุกคนนะ
น่าจะได้เวลาแล้วแหละพี่ มีอะไรไหมครับ
มีตัวหมูเคารพธงชาติเลยอ่ะ
แม่นางมาเรียกผมทำไมอ่ะ โอ้โห ผมไม่รู้นะว่าแม่นางตะเคียนมาเรียกผมทำไม
ไอ้เบนระวังนะเว้ยระวังตกนะ
มีอะไรไหมครับแม่นาง
ไอ้เบนคราวนี้เราแม่นางให้
เราจะไปหลงเชื่อนะพี่ ปกติถ้าเป็นแม่นางตะเคียนจริงๆอ่ะเขามาคุยกับเราละ
มันก็ปิดนะ อันนี้เราให้เด็กนั่งนะครับ
ไม่ยอมพูดคุยกับผมเลย เขาไม่ยอมคุยกับผมเลยนะทุกคน
ลงไปลงไปเบ้ลงไป
ไม่รู้ว่ามาเรียกผมทำไมนะ
อืม
มันก็ยืนใต้ห้างเราอย่างเดียว
ดูในกระเป๋าดิ มีนู่นมีน้ำอะไรให้ถวายให้เขาหรือเปล่า
เหมือนเขาจะมาบอกอะไรผมบางอย่างนึงนะพี่ ใช่ นี่นะทุกคน
ไม่ถ่ายนะทุกคน
ยืนใต้ห้างผมอย่างเดียวเลยนะครับ
ไม่กลับด้วยนะ
แม่นาง
ดูเหมือนเศร้าอ่ะแม่นางมีอะไรวะ
เหมือนเป็นอะไรไม่รู้อะพี่
ดูเหมือนเศร้าเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมจะดูว่าแม่นาง ใช่แม่นางตะเคียนจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะดูเงียบๆ
ไป
พี่วิชัย ผมว่าเราเก็บข้าวของกลับกันเถอะ
อืม
เพราะว่าผมใจคอไม่ดีพี่ตาผมกระตุกอีกแล้ว
หรอ
เหมือนแม่นางตะเคียนจะมาบอกอะไรผมบางอย่างนะ
อืม
แต่ว่านางไม่พูดอะพี่ผมถามก็ไม่ตอบอะไรผมเลย นะครับ พี่มาเดี๋ยวรีบเก็บของกันเลย เหมือนเขาจะมาบอกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เฮ้ยแต่นางหายไปแล้วนะ
ใช่นางหายไปแล้วพี่
หายไปเลยอ่ะ
นางหายไปแล้วทุกคน
เดินไปกว่ามือไปกว่ามือมาหายไปเลย
เดินใต้ห้างเราหลายรอบอะนะ
เหมือนแบบว่านางอาจจะบอกว่าให้รีบลงหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเรารีบเก็บของกันเถอะ
อืม
เชื่อผม ความปลอดภัยของเรา
เก็บของเหรอ
เก็บเลยดิพี่รออะไรอ่ะ
โอ้
รีบเก็บของเถอะเพราะว่า ก่อนที่มันจะมืดเราต้องรีบกลับ นะเมื่อกี้เนี่ยเจอแม่นางตะเคียนเดินใต้ห้างผมตลอดเลยอะ
อืม
ใช่เร็ว เร็ว
ไปถอดเปได้
ถอดดิ
เก็บไว้นี่ได้ป่ะ
ได้
ใช่ป่ะ
ไม่หาย
ใช่เหรอ
เออ ถ้าหายก็มีคนเอาอะ
เก็บของเก็บของ
ไปรีบเก็บของเร็ว เอาแล้วผมถอดไปให้ฝั่งนี้
ไม่น่านอนเนาะ ถอดเปก่อนนะ
ไปเดี๋ยวเรารีบลงจากห้างนี้ก่อนนะครับพี่ก่อนที่มันจะมืด พี่ชัยเร็ว เสร็จยัง แม่นางตะเคียนน่ะไปแล้วนะครับพี่ อยู่ก็หายวับเลย
ว่าเขาที่จะให้เขาไปซื้อ
เหมือนเขาจะมาบอก อะไรสักอย่างหนึ่งนะพี่นะ
อืม
เราก็ใจคอไม่ดีเลยตาผมก็ตกเลยก็ต้องรีบลงมา
ให้รีบลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่รีบกลับเถอะก่อนที่มันจะมืด ที่แรกเรากะจะตั้งใจมานอนพักผ่อนนะเนาะ แต่เจอสถานการณ์แบบนี้ทีไม่กล้านอนแล้วแหละพี่ กลัวว่าถ้ากลางคืนนะอาจจะเจอสิ่ง เลวร้ายมากกว่านี้อีก นะครับ
ว่าเรารีบกลับดีกว่า
ไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรารีบออกจากที่นี่กันเลยดีกว่านะครับ
บอกเลยห้างนี้น่ากลัวเคยดีทุกคืนเลยนะครับพี่นะ
ไปเจอกันหน้าผม สวัสดีครับ